สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะฮะก็นี่มาพามาดูค้านะครับ ใส่ชุดแต่งฮอกไปเนาะแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับนู่น ใช่ไหมเห็นไหม นะครับแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะครับ เรามีนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเปลี่ยนแต่สเกิร์ตหน้าก็ได้นะครับ คิ้วล้อเป็นจุดก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดแต่งทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่เราก็ มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าก็ให้ทำเป็นสีดำเลย นะ ก็จัดการให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ เรามีทั้ง รถใหม่นะครับที่ แต่งขาย เนาะหรือว่าลูกค้าท่านใดออกไปแล้วต้องการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อยากจะทำอะไรก็ติดต่อก็มาได้เลยนะฮะนี่ก็ หล่อเลยนะครับ ลูกค้าก็แต่งมาหล่ออยู่แล้วนะ แล้วก็มาเก็บเรื่องของตัว ชุดแต่งนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สนใจตรงไหนก็โทรมาได้เลยครับสวัสดีครับ